โอ้ย พี่ครับพี่ครับผมจะมาดูรถมอเตอร์ไซค์สักคันนะพี่
สวัสดีครับน้อง ดูได้เลยฮะเดี๋ยวเชิญด้านในก่อนนะครับ เอ้าทำไมไม่เข้าเล่า
เอ้าพี่จะเอายังไงเนี่ย
เชิญด้านในก่อนนี่ครับ
เอ้าก็พี่บอกว่าเชิญด้านในก่อนผมอยู่ข้างนอกแล้วผมจะเข้ายังไงอะพี่ก็ต้องให้คนข้างในออกมาก่อนไม่ใช่เหรอ
เชิญครับน้อง
ขอบคุณครับพี่ เราว่าเราว่าพี่เขาเข้าใจยากหรือ
กูว่านะไม่ใช่พี่เขาหรอกมึงนั่นแหละที่เข้าใจยากอะ
น้องดูรุ่นประมาณไหนดีครับจะว่าเอาไปขี่เที่ยวหรือว่าขี่ทำงานดี
ตัวเองเอาแบบไหนดีอะ
เอาแบบที่คุยกันไว้แหละ
ก็เอาแบบที่ขี่ออกทริปอะพี่ออกทริปได้อะมีไหมอะ
งั้นเดี๋ยวพี่แนะนำรุ่นนี้นะครับ MT สิบห้า นะครับพี่จับมือเดินได้ไหม
ไม่ต้อง
น้องสนใจไหมครับ
ตัวเองคันนี้น่าสนใจไหมอะ
อืมก็น่าสนใจดีแหละ
รุ่นนี้นะครับขับทางไกลก็ดีขับซ้อนสองคนแบบน้องก็ดีนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีเลยนะครับ
ตัวเองโอเคปะสเปคแบบเนี้ย
อืมก็ดีแหละตามที่พี่เขาบอกแหละ
นอกจากเครื่องจะดีแล้วนะครับก็มีโปรโมชั่นที่ดีด้วยเพราะว่ามีส่วนลดมากถึง สองหมื่น บาทนะครับ
ตัวเองว่าไงอะโอเคปะ
อืมดีตามที่พี่เขาว่าแหละ
ยังไม่พอนะน้องเพราะว่าสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานถึงสิบสองเดือนแล้วน้องยังสามารถผ่อนได้นานถึงหกสิบเดือนนะครับ
โคตรเจ๋งเลยพี่ ตัวเองว่าไงอะโอเคปะ
ตามที่พี่เขาบอกเลย
งั้นน้องสนใจจะจองไว้เลยไหมฮะ
ตัวเอง
โอ้โหไอ้น้องเองเป็นอะไรของเองวะไม่มีความมั่นใจเลยนึไงต้องคอยถามแฟนเองตลอดเนี่ยงั้นวันนี้เองใส่กางเกงในสีอะไรเองต้องถามแฟนเองด้วยไหมเนี่ย
ถามสิพี่พี่จะดูไหมวันนี้ผมใส่ซี่ได้มาพี่จะดูไหม
แล้วตกลงเองจะเอาไหมเนี่ยคันนี้
เอาเอาเอาคันนี้ก็ได้ครับผมคันนี้เลยครับ
ปะไอ้น้องเดี๋ยวพี่ไปทำเดี๋ยวเอ้ย
พี่ไปทำพี่ทำอะไรผม
พี่พาไปทำสัญญาเลยแล้วกันโอเคไหม
ครับครับครับพี่